ครับพี่น้อง FC สุผู้สุคนครับ ได้หยังใส่แลงน้อพี่น้อง วันนี้ครับ แอดคนไกลบ้านครับ พาพี่น้องมาเบิ่งอ่อมเครื่องในไก่ครับ ไข่เป็นพวงนี่ครับ ย่างตลาดก็ได้มาให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ แนวใส่อ่อมไก่เฮามีผักกาดดอกครับพี่น้อง งามๆ อันนี้ผักชีลาวครับ หอมบัวสดครับ ผักอีตู่ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด พริกสวนครับ พริกก้นสั้นครับ หั่นผักเรียบร้อยครับ แช่น้ำไว้ครับผม ล้าง แช่น้ำไว้ นี่เฮาก็ล้างเรียบร้อยครับ ล้างเครื่องในเรียบร้อยครับ เครื่องครับ พริก ข่า ตะไคร้ กระเทียม ตำให้มันละเอียดครับ ตำแล้วก็สิมาคั่วใส่เครื่องในครับ ครับ ตำเรียบร้อยครับ บัดนี้เฮามาคั่ว คั่วเครื่องก่อนครับ ให้หอมๆครับ แล้วก็เอาไก่ลงไปครับ คั่วได้ที่แล้วครับ บัดนี้ เครื่องในลงไปคั่วครับ
แม่เนี่ย อันนี้หมดจาน
ใส่น้ำปลาร้านะครับ
ใส่กระเทียม
น้ำปลาร้านำ รสดีนำครับ ผงชูรสนำครับ หม้อเดือดได้ที่แล้วครับ บัดนี้เฮาสิเอาผักที่เฮาเตรียมไว้ครับ ใส่ครับบัดนี้ ใส่ผักหลายๆครับ เดือดได้ที่แล้วครับ หลังจากใส่ผักไปแล้ว เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับอ่อมไก่มื้อนี้ครับ อ่อมเครื่องในไก่ครับ โอ้ เป็นตาแซ่บครับมื้อนี้ แจ่วเฮาครับ <coughs> ข้าวเหนียวเต็มกองครับมื้อนี้ มาเด้อ เอฟซี ช่องแอ็ดคนไกลบ้านครับ มากินข้าวนำกันนะครับเด้อ อ่อมเครื่องในไก่แซ่บๆครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเด้อ <coughs> มักกะไลค์ ถืกใจก็ให้แชร์ครับ เป็นกำลังใจให้แอ็ดคนไกลบ้านเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ